หนักหนาพอสมควรเลยสิ่งที่คุณเจอมานะคะ ไม่ธรรมดาเลย แล้วคุณก็ผ่านมันไปได้ แต่ถ้าสมมติว่าพลังงานของใครที่แบบอยู่ณตอนนี้มันเจอแบบนี้อยู่อะขอให้รู้ไว้เลยว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันกำลังจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน มันเป็นช่วงของการก้าวผ่าน ก้าวข้าม การยอมจำนน การเข้าใจ การยอมรับและไปต่อนะคะ มันมีทางออกแน่นอนสำหรับคนที่กำลังเจออยู่นะคะ เดี๋ยวเฟิร์สเปิดเพิ่มเนาะ แล้วก็ปลีกวิเวกพลังงานของการสันโดษด้วยพลังงานของการ soul searching นะคะ เป็นพลังงานที่แบบเหมือนเป็นคนที่แบบเหมือนตามหาจุดประสงค์ของจิตวิญญาณ หรือว่าแบบมีแสงสว่างคอยนำทาง หรือเป็นพลังงานที่มีความสันโดษใช้เวลาอยู่กับตนเองเยอะๆ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าหมดพลัง หมดพลังหรือกังวลหรืออะไรใดๆก็ตามอ่ะให้คุณกลับมาอยู่คนเดียว สิ่งนี้แหละจะขับเคลื่อนชีวิตคุณได้เป็นอย่างดี คุณจะได้เติมพลังจากการที่คุณอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับธรรมชาติ ฟังตัวเองเยอะๆ ฟังเสียงภายใน การทำสมาธิอะไรแบบนี้ค่ะ จะช่วยให้คุณได้แบบพบคำตอบบางสิ่งบางอย่าง หรือได้คำตอบในเส้นทางของคุณนะคะ อุดมสมบูรณ์ พลังงานนี้เหมือนกัน พลังงานของเขาเรียกอะไร plentiful หรอ ความอุดมสมบูรณ์ที่จะขับเคลื่อนชีวิตของคุณอยู่ตอนนี้นะคะ สุดท้ายใบสุดท้ายเติบโต การเติบโตหนึ่งไม้เท้าหรอหนึ่งไม้เท้าเฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนา พลังงานของการแบบขัดเกลาการพัฒนาการเติบโตจากสิ่งที่เป็นอยู่ การเติบโตจากสิ่งที่คุณได้ประสบเจอมา คุณได้พบเจอมา ประสบการณ์เนี้ยที่คุณได้แบบเจอมาไอ้ความหนักหน่วงพอสมควรเนี้ยลองมองหาข้อดีของมัน สิ่งเนี้ยที่ทำให้คุณแบบรู้สึกโหมันหนักมากในชีวิตที่สุดแล้วที่เจอมาเนี่ยได้สอนอะไรคุณบ้าง คุณได้เรียนรู้อะไรกับมันบ้าง เมื่อไหร่ที่เราหาเจอเราจะแบบเฮ้ย เราจะรู้สึกว่าแบบเราเก่งมากๆ เราจะรู้ว่าแบบเฮ้ยเราผ่านมาได้นะแล้วไม่ว่า ภายภาคหน้าเราจะเจอเหตุการณ์ไหนก็ตามอ่ะคุณก็จะผ่านไปได้นะคะ หรือไม่ว่าเรื่องราวไหนก็ตามอ่ะมันจะเป็นวาระสุดท้ายของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ได้เคลียร์เนาะได้เคลียร์กรรมหรือได้เคลียร์จิตหรือได้เคลียร์อะไรก็ตามอ่ะ ขอให้รู้ไว้ว่าเนี่ยมันคือแบบ วาระสุดท้ายนะคะ